วันนี้ครับวันนี้ผมก็จะมาติดสติ๊กเกอร์ ช่องคนดังนะครับของพี่ KSM Racing นะครับ ซึ่งก็ พี่แกให้มาเยอะก็เลยขอจากทีนะขอจากคนคนนี้นะ หันให้เขาดูหน่อย คนเฮ้ยทำไมมันคล้ายๆนั่นอย่างวะ อันนั้นนะของผู้หญิงนะ
ฮีบ่
ไอ้ครับอันนี้ผมก็จะมาติดนะอันนี้เดี๋ยวก็ให้มาเยอะเลย ใต้บอกอีกเนาะ
ได้บ่ครับ
ถ้าใครอยากได้ก็ไปเอาไปซื้อต่อเฟซเขา
ได้ครับไม่ให้ครับ
อันนี้ไม่ให้อันนี้มาดู นี่ให้ติดแล้ว
อันนี้ก็เป็นรถของเจนะ
รถจีครับผม
รถเจ
เฮ้ยซื้อต่อเลย
มาขาย
มาครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยวจะมาติดนะ ฟุกรถกูตัดด้วยเมื่อวานทีครับแป๊บเดียวเอง
เท่าไหร่104 ดอกคอมมินเอาดอกคอมมิน
ลงแม่งตัดแบบรัวๆเลยต้องลงอีกยังไม่มีเงินเปลี่ยนสเตอร์ เนี่ยมา
สเตอร์ 9
เนี่ยปะ ประมาณนี้เนาะ
จัดเลย
ลงแท้นี่
โอ้ ไอโนโนวัน โอเคเรียบร้อย KSM รถคอนติ๊กเกอร์เพื่อนพี่หน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็ไปต่อพี่เขาที่ช่อง KSM Racing ครับ ไปดูเอาเฟซส่วนตัวพี่แก
ก็พี่เขานั่งเหมือนหีมากเลยครับ
เพราะว่าคลิปนี้จะไม่ได้ตัดต่อครับจะเอาลงเลย โอเคครับแค่นี้ครับบ๊ายบาย
เลยครับ